สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะ บอกเลยว่าโคตรเท่เลยอะเป็นทรงผมผู้ชายนะคะน้องๆสีดำแดงแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆคนไหนที่ชอบทรงผมเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาด ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเขาแจกเพียงแค่ สองพัน ชิ้นเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ซึ่งน้องๆหลายๆคนบอกว่าพี่แป้งครับมีอะไรไหนที่มันง่ายๆบ้างไหมอยากได้วิธีที่มันรับง่ายๆ ของฟรีที่มันง่ายๆ ซึ่งพี่แป้งเนี่ยเลือกมาแล้วนะคะน้องๆ ถ้าน้องๆบอกว่าอันนี้ยากนะคะ อันอื่นก่อนหน้านี้ที่พี่แป้งไม่ได้เอามาลงเนี่ยมันยากกว่านี้ด้วยนะคะน้องๆแล้วแจกน้อยกว่านี้พี่แป้งคัดมาแล้วนะคะ และแน่นอนนะคะน้องๆว่าผมทรงนี้เนี่ยอยู่ใน map Don't Move เอ เอฟ เค ค่ะ ซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องยืน เอ เอฟ เค อยู่ใน map มันจะต้องใช้ point เยอะมากๆเลยสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยยืนอาจจะนานหน่อยนะคะน้องๆ ให้น้องๆนะคะ กดตรงรูปทรงผมน้องๆจะเห็นว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ point นะคะในการที่เราจะต้องได้ผมทรงนี้ทั้งหมด เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด point นะคะในการที่จะได้ทรงผมสีแดงนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะนานนะคะ แต่ถ้าหากน้องๆเนี่ยยืนมาตลอดเลยเคยยืนมาตั้งแต่ทรงผมที่แล้วแล้วมาอะไรเงี้ยอาจจะไวขึ้นนั่นเองนะคะ ในการที่น้องเนี่ยจะได้โบนัส point ฟรีนะคะสองหมื่น point คือคนใน map เนี่ยห้ามขยับเป็นเวลา สามสิบ นาที เลขด้านบนจะบอกอยู่นะคะถ้าเวลาเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ แล้วเนี่ยได้ไปเลยนะคะน้องๆสำหรับตัวเราคนเดียวเนี่ยไม่ขยับเลยครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้ไปนะคะโบนัสฟรี ห้าพัน point นั่นเอง ใครที่อยากได้นะคะ มาทำตอนนี้เลย